โครงการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลที่มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยทำการแก้ไขแบบพุ่งเป้าใน 5 มิติ สุขภาพ ความเป็นอยู่ การศึกษา รายได้ และการเข้าถึงสวัสดิการแห่งรัฐ โดยมุ่งเน้นคนจนเป้าหมาย ซึ่งจากการสำรวจมีครัวเรือนในระบบล็อกบุ๊กจำนวน 647,139 ครัวเรือน จังหวัดเพชรบูรณ์ได้ขับเคลื่อนการดำเนินการขจัดปัญหาความยากจนแก่ครัวเรือนเป้าหมายทั้ง 5 มิติ โดยได้บูรณาการหน่วยงานทุกภาคส่วน หาทางออกช่วยเหลือ ซึ่งมีเมนูแก้จนเป็นเครื่องมือแก้ไขปัญหาให้แก่ครัวเรือนได้อย่างตรงจุด
สำหรับมิติปัญหาต่างๆที่เป็นปัญหาหลักของจังหวัดเพชรบูรณ์เราก็คงเป็นเรื่องของด้านรายได้แล้วก็เป็นเรื่องด้านการศึกษารองลงมาแล้วก็เป็นเรื่องของที่อยู่อาศัยซึ่งทางท่านผู้การจังหวัดได้มอบหมายให้ส่วนราชการต่างๆเป็นคณะทำงานลงไปโดยมอบหมายให้รองผู้ว่าทั้ง3ท่านนะครับเป็นผู้กำกับดูแลทั้ง5มิติโดยแบ่งมิติแต่ละด้านให้ท่านรองรับผิดชอบขับเคลื่อนด้วยในส่วนนี้ทีมปฏิบัติการระดับตำบลนะครับได้มีโอกาสลงไปเยี่ยมครัวเรือนที่ตกเกณฑ์แล้วก็บันทึกข้อมูลลงในล็อกบุ๊กนะครับตอนนี้ก็มีการจำแนกปัญหาต่างๆของครัวเรือนว่าครัวเรือนนั้นสามารถดูแลช่วยเหลือพัฒนาตนเองได้หรือไม่และก็ในส่วนของที่ไม่สามารถพัฒนาตนเองได้ก็คงจะต้องดูแลให้การสงเคราะห์ต่อไป สวัสดีครับ เชิญหน่อยครับสะดวกไหมครับท่านผู้ว่ามอบหมายให้มาเยี่ยมนะครับก็มากับท่านพัฒนาการจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
หน่วยงานต่างๆเนี่ยเข้ามาเนี่ย มาได้แต่บอกส่วนที่จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยอยู่ที่แม่ ถ้าแม่เชิญขวัญเนี่ยรับเรื่องไปแล้วไปช่วยทำมันจะสำเร็จ นโยบายของทางรัฐบาลนะครับที่เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เราจะระดมการแก้ปัญหาบุคคลที่ประสบภัยยากจนลำดับแรกเลยคือการสำรวจก่อน เพื่อให้ได้ Big Data จากพอได้ Big Data เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เราต้องมาเตรียมตัวบ้านเราครับอำเภอเมืองก็ได้พิจารณาครับเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอทางผู้นำท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำท้องถิ่นเข้ามาร่วมวินิจฉัยนะครับว่าเราจะเริ่มดำเนินการในทิศทางใดลำดับต่อไปก็คือรูปแบบของการที่ต้องวงให้เล็กลง เพราะนั้นต้องหาหน่วยทำงาน เราเรียกว่าทีมพี่เลี้ยง เจ้าทีมพี่เลี้ยงนะครับก็จะเข้ามาดำเนินการพุ่งเป้าหาเลยนะครับว่าคนที่อยู่ในหมู่บ้านในเขตตำบลของเรานั้นน่ะใครคือคนที่เราจะต้องเข้าไปดำเนินการ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดผมครับท่านกิจคงเมืองเนี่ยได้ดำเนินกิจกรรมนี้นะครับมาแล้วเราเรียกกันว่าโครงการเพชรบูรณ์พอเพียง มีวิธีการคิดตาม 5 มิติครับเราเรียกว่ากินอิ่ม นอนอุ่น ทุนดี ชีวีพร้อม น้อมพัฒนา 5 ขั้นตอนตรงนี้ครับตรงกันกับรูปแบบของการแก้ปัญหาความยากจนของกระทรวงมหาดไทย
ในส่วนของครัวเรือนที่สามารถ พัฒนาได้กรมการพัฒนาชุมชนเองเนี่ยเราก็จะมีโครงการฝึกทักษะในการพัฒนาอาชีพ ตามโครงการสร้างสัมมาชีพชุมชนในระดับหมู่บ้าน เราก็จะพยายามให้คนเหล่านี้ได้ไปเป็นเป้าหมายในการพัฒนาทักษะอาชีพ ในส่วนของสำนักงานเกษตรกศน.ก็จะมีเรื่องของการพัฒนาทักษะอาชีพเหมือนกัน เขาเหล่านี้ก็จะได้รับการพัฒนาทักษะอาชีพ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการในการกลายเป็นผู้ผลิต แล้วก็มีการรวมกลุ่มเพื่อให้เกิดการรวมกำลังการผลิต แล้วก็สามารถกระจายผลผลิตที่ได้เนี่ยไปสู่ช่องทางการตลาดให้มากยิ่งขึ้น เพื่อก่อให้เกิดรายได้
ในส่วนของอำเภอเนี่ยเรามีปลัดอำเภอ ซึ่งเป็นตัวแทนของนายอำเภอเองแหละเป็นหัว ในส่วนของกรรมการก็เป็นผู้รับแนวทางของผมไปปฏิบัติในพื้นที่ คนที่ปฏิบัติจริงนะครับก็คือทีมพี่เลี้ยงเจาะลึกเข้ามาถึงตัวครัวเรือนที่เข้าเกณฑ์ความยากจนในด้านต่างๆ 5 มิติ ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพ ด้านรายได้ ด้านที่อยู่อาศัยหรือความจำเป็นทางพื้นฐานในเรื่องของ ทางรัฐ ในการแก้ไขปัญหานะครับวันนี้เราวางแผนเพื่อการทำงานลุล่วงในทางเดียวกัน เมื่อในทางเดียวกันที่เกิดขึ้นการทำงานที่เกิดขึ้นเนี่ยกรรมการทุกคนรับนโยบายมาก็จะลงพื้นที่คนมีหน้าที่ในด้านใดคนนั้นก็รับผิดชอบไปแต่สิ่งสำคัญคือทุกมิติทุกพื้นที่เนี่ยเราทุกคนจะเข้าไปช่วยกันนะครับแล้วก็ดูหลังจากสำรวจมาแล้วเราเรียงลำดับครับเพื่อจะได้เอาความจำเป็นเป็นอันดับที่1คนที่เดือดร้อนที่สุดเราต้องช่วยก่อนแล้วเราก็เข้าไปสู่ที่หมายในมิติต่างๆ
สำหรับครัวเรือนของน้องชนาทิพย์นะคะ เป็นครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ในเรื่องของการศึกษาค่ะ จริงๆแล้วเมื่อเราลงไปดูโดยทีมพี่เลี้ยงก็จะพบว่าน้องไม่ได้ตกที่มิติเดียว น้องยังตกในเรื่องของมิติเรื่องรายได้และเรื่องสุขภาพด้วย ในเรื่องของมิติด้านรายได้เนี่ยน้องมีความจำเป็นที่ต้องหาเงินมาจุนเจือครอบครัว ด้วยที่ว่าแม่เนี่ยมีอาชีพรับจ้างเพียงอย่างเดียวทำให้รายได้เนี่ยไม่เพียงพอ น้องก็เลยมีความต้องการอยากจะหารายได้เพิ่ม ดังนั้นทางสำนักงานพัฒนาชุมชนในฐานะที่เป็นเลขานุการของสจพ.เราก็ได้ให้ลงมาประสานในพื้นที่ แล้วก็บูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แนะนำให้หน่วยงานที่เป็นส่วนภาคเอกชน เข้ามามีส่วนในการช่วยเหลือ ก็คือร้านสอดีเซลนะคะที่ให้น้องได้มีโอกาสได้ฝึกประสบการณ์วิชาชีพทางด้านช่าง และก็มีรายได้ด้วย เนื่องจากว่าน้องเนี่ยตกมิติด้านการศึกษา แล้วก็ไปดูเพิ่มก็จะมีมิติด้านรายได้และด้านสุขภาพ เราก็ประสานงานทางด้านสาธารณสุขนะคะ ให้ความช่วยเหลือแนะนำในเรื่องของการปฏิบัติตัว แล้วก็การดูแลสายตาของคุณพ่อ ซึ่งคุณพ่อของน้องเนี่ยเป็นตาฝ้าฟาง ตรงนี้ก็ได้เข้าไปแนะนำดูแลในเรื่องของสุขภาพว่าปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะ ในแต่ละวัน อันนี้ก็ทำให้คุณภาพชีวิตของน้องดีขึ้นโดยลำดับค่ะ
รู้สึกดีใจครับผม รายได้ก็ได้วันละ250ครับช่วยได้เยอะเลยครับก็ขอขอบคุณที่ให้โอกาสผมครับ
ท่านผู้การจังหวัดก็มีความมั่นใจนะครับแล้วก็ทีมสจพอทุกๆอำเภอนะครับก็ให้ความมั่นใจว่าจะเร่งดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายใน 30 กันยายน 2565 นี้ให้ได้นะครับแต่ท่านผู้การจังหวัดในเบื้องต้นก็บอกว่าขอให้ดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายใน 31 สิงหาคม 2565 นี้ก่อนนะครับ